พาไปดูอีกที่หนึ่งครับจังหวัดพิษณุโลกมีหลายพรรคการเมืองเข้าไปแย่งชิงขอแบ่งเค้กสสเขตในพื้นที่นี้นะครับหนึ่งในนั้นคือเจ้าถิ่นอย่างพรรคประชาธิปัตย์มีหนึ่งในนักการเมืองที่สนใจร่วมวงแข่งขันก็คือรองศาสตราจารย์ดรจักร พันธ์ชูเพชรคุณนาวีจำได้นะ
ค่ะ
อาจารย์จักรเคยขึ้นเวทีกปปสเป็นอดีตนักวิชาการด้วย
อืมอืม ค่ะ
นะครับ อาจารย์จักรเคยเป็นอดีตอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเคยขึ้นเวทีกปปสแล้วก็ปราศัยเรียกเสียงฮือฮาได้มากทีเดียวก่อนหน้านี้ก็ทำงานการเมืองมาแล้วนะครับกับพรรคอื่นไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์คุณประจักษ์ไปพูดคุยกับอาจารย์จักรนะครับระหว่างเดินสายภาคเหนือพร้อมคำถามสำคัญทำไมถึงเลือกสังกัดพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งในพรรคการเมืองที่มีคนย้ายออกอย่างต่อเนื่องในการเมืองสมัยนี้ครับ
นี้เป็นความตั้งใจครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่นึกแล้วอยากจะเข้าไปนะ
อ่า
เป็นการตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นมานะฮะตลอดเวลานะครับแล้วก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนประกาศตัวนะฮะว่าจะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อืม
นะฮะหลายคนบอกว่าอยู่ทำไมพรรคนี้อ่าถามกันตรงๆเลยผมบอกเหตุผลสาม
ครับ
สามเหตุผลหลักๆเลยนะ
ครับ
เหตุผลแรกเราต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองจริงๆไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของและชี้นิ้วได้ว่าใครจะลงใครไม่ได้ลงแต่มันมีระบบระเบียบ
อืมอืม ครับ อ่า
มาประเด็นที่สองผมมองว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่มันสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกันราคาพืชผลเรื่องของการดูแลในเรื่องการศึกษาแบบเท่าเทียม
ครับ อืม
และประเด็นที่สามผมมองว่า ตรงกันมากๆเลยคือเรื่องของการดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ครับ อาจารย์จักรนี่ลาออกจาก มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วนะฮะ
ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะเดินหน้าสู่เตรียมพร้อมสู่เวทีเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้น
จริงๆลาออกมาตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะฮะเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยผมลาออกแล้วก็ไปอยู่กับพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะฮะกับกับทาง
ครับ อืม
หม่อมราชวงศ์จตุมพลโสนกุล
ครับหมอบเตาอ๋อ
แล้วก็เข้าแล้วก็เข้าไปนั่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแล้วก็มาต่อเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแล้วก็ลาออกฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มาอยู่กับประชาธิปัตย์
อืมทำไมไม่เลือกพรรคการเมืองอื่นเยอะแยะมากมายแก่กองทัพพรรคเก่าพรรคใหม่ก็มี
ประเด็นผมคือไม่ได้คาดหวังว่าฉันมาเล่นการเมืองเพื่อจะเข้าไปนั่งเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือว่าจะเข้าไปนั่งเป็นฝ่ายนู้นฝ่ายนี้แต่ประเด็นของผมก็คือว่าการที่เราจะสังกัดพรรคใดเนี่ยมันต้องอุดมการณ์เดียวกับเรามีเป้าหมายเดียวกันนะฮะแล้วการจะทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนผมเชื่อว่าทำให้ประเทศชาติได้ครับ
อืม ครับ อืม
แต่จุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดแกร่งและจุดแข็งที่สุดอย่างหนึ่งของผมก็คือความที่ผมเป็นคนไม่โกง
อืม ครับ
ปฏิเสธการทุจริตคอร์รัปชันและผมคิดว่าผมทุ่มเทกับเรื่องความเป็นคนที่บริสุทธิ์ในการทำงานเพื่อเป้าหมายอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นจุดขายที่ดีที่สุดครับ
อืม ครับ อาจารย์ก็อยู่ที่พิษณุโลกมายาวนานนะฮะ
ครับ
แนวนโยบายที่นอกเหนือจากนโยบายหลักๆของพรรคซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่สามารถมาช่วยเป็นจุดขาย
ครับ
ทำให้พิษณุโลกมีความสำคัญมากขึ้นของดีในพิษณุโลกถูกหยิบยกมา มีอะไรบ้างครับอาจารย์ที่พอจะหยิบยกเป็นตัวอย่างได้ไหม
จริงๆแล้วพิษณุโลกเนี่ยมีสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นทุนเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างเช่นกรณีเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเราเห็นชัดเจนว่าการท่องเที่ยวทุกวันนี้ไม่ใช่มีแค่หลวงพ่อชินราชเท่านั้น
อืม ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วที่เนี่ยมีการมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าอยุธยา
ครับ
นะครับแล้วเรื่องของผักผลไม้เนี่ยครับใครจะทราบไหมครับว่าณวันนี้นะฮะเงาะซับไพวันเป็นเงาะที่อร่อยที่สุดแล้วก็ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ขายได้หมดนะเรื่องของทุเรียนหลงรักไทย
อืม ครับ
ไม่ใช่หลงลับแลหลงรักไทยเราโดดเด่นและจริงๆอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทำไมคนทั้งประเทศไม่ค่อยคิดถึงกรณีที่จังหวัดพิษณุโลกมีชายแดนติดกับประเทศลาว
อ่า อืมอืมอืม
นะฮะแต่คนจะพูดถึงประเด็นการไปลาวเนี่ยก็พูดอยู่ที่ภูดูอุตรดิตถ์บ้างไปพูดถึงจังหวัดหนองคายบ้างผมคิดว่าเรามีซอฟต์พาวเวอร์เยอะมากนะครับ
ครับ อืม
มะม่วง น้ำดอกไม้ก็แหล่งผลิตอยู่ที่นี่นะครับกล้วยตากอยู่ที่นี่เป็นกล้วยพันธุ์มะลิอ่องที่โดดเด่นที่สุดนะฮะวัฒนธรรมเรายิ่งใหญ่มากครับเพราะนี้นี่คือจุดที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถที่จะนำมาสู่การพัฒนาได้พิษณุโลกเนี่ยต้องเป็นเมืองการค้าอันนี้เป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับต้องทำให้เมืองการค้าให้ได้เพราะถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยในเขตภาคเหนือตอนล่างเนี่ยพิษณุโลกเป็นเหมือนเป็นเมืองหลวงนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการขนส่งทางรางก็จะมาลงที่นี่นะจากนั้นเราจะ spread จะส่งต่อไปอย่างไรให้กับจังหวัดอื่นๆนะการรวมศูนย์เรื่องของการการค้าการลงทุนณวันนี้เราเป็นเมืองการศึกษา
ครับ อืม
นั้นเราต้องทำให้การศึกษาเนี่ยลงไปสู่การพัฒนาในพื้นที่ให้มากขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เป็นการศึกษาที่ลอยอยู่บนฟ้าจบแล้วก็ก็ไม่ได้สัมผัสอะไรกับกับชีวิตความเป็นจริงแบบนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องผลักดันและจะเกิดความยั่งยืนได้นะฮะเห็นไหมครับว่าวันนี้
อืม ครับ อืม
คนเดินทางมาพิษณุโลกทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามาถึงปั๊บเข้าห้องน้ำ
ครับ
ไหว้หลวงพ่อชินราชและไปนอนเชียงใหม่
อืม อ่า
มาถึงปั๊บลง
เป็นทางผ่าน
ลงเครื่องเสร็จเข้าห้องน้ำไหว้หลวงพ่อชินราชแล้วไปนอนที่เขาค้อ
<laughs> ครับ อืม
เราจะทำอย่างไรให้คนนอนที่พิษณุโลกให้ได้มากกว่าหนึ่งคืนและนั่นคือรายได้เข้าโรงแรมเข้าที่พักชาวบ้านก็จะได้เรื่องการค้าขายเรื่องอาหาร
ครับ อืม
มันจึงเป็นที่มาที่ผมทำไว้ตอนสมัยเป็นที่ปรึกษามนตรีกระทรวงอว
ครับ
ผมนำเอาหอดูดาวมาไว้ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
อืม
ตอนนี้ปักหลักแล้วนะครับหอดูดาวจะเกิดที่ราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งดูดาวต้องดูกลางคืนครับ
ครับ
ก็ต้องมานอนที่นี่ครับ
อืม
นะเพราะเราจะมีทั้งวิทยาศาสตร์มีทั้งวัฒนธรรมมีทั้งเรื่องของอาหารเรื่องการท่องเที่ยวหลากหลายครับ
ครับเรามั่นใจแค่ไหนครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าได้มีโอกาสได้มีการนำเสนอชาวพิษณุโลกจะเห็นชาวพิษณุโลกจะเข้าใจและก็มองไปอนาคตข้างหน้ามีวิสัยทัศน์เหมือนกับที่ดรจักรมี
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ที่ท่านถามเนี่ยมันเกิดได้แน่ๆเพราะสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมิใช่เกิดจากสิ่งที่ผมคิดเองมโนเองแต่มันเกิดจากการที่เราลงไปสัมผัสพี่น้องประชาชนและได้คิดร่วมกันว่าควรจะเป็นเช่นนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
และมันจะขับเคลื่อนได้ดีกว่านี้พิษณุโลกจะเติบโตได้ดีกว่านี้เมื่อทั้งการเมืองระดับชาติท้องถิ่นเดินไปด้วยกันจับมือประสานกัน
อืม ครับ
ว่าเราจะทำเพื่อจังหวัดของเราทำเพื่อภาคเหนือของเราทำเพื่อประเทศชาติของเราและมันจะเกิดความสำเร็จครับ
อืม ครับ อืมคือการแข่งขันในเขตหนึ่งของพิษณุโลกเนี่ยนะก็จะเจอกับอดีตสสหลายคนด้วยนะฮะ
ครับ
ดรจักรนี่ก็ประกาศจะลงเขตหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะมันจะเข้มข้นแค่ไหนในเมื่อเราต้องไปเจอกับ
ครับ
อดีตสสหรือบุคคลที่มีประสบการณ์ บนเวทีทางการเมืองมายาวนานและอาจจะมีคะแนนเสียงของตัวเองที่เป็นคะแนนตัวบุคคลเนี่ย
ครับ
อยู่ด้วยในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะผมมองว่ายิ่งมีคนที่มาเสนอตัวเก่งๆดีๆเยอะๆเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเพราะมันยิ่งทำให้เราต้องพัฒนาตัวเราเพื่อนำเสนอสิ่งที่ดีกับประชาชน
อืม ครับ อืม
แล้วสูงสุดที่จะได้ประโยชน์คือพี่น้องประชาชน
ครับ
งั้นผมจึงประกาศเลยว่าผมจะเล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์
อืม
ไม่มีการสาดโคลนไม่ทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด
ครับ
ทำเพื่อสร้างสรรค์เพื่อมันเดินต่อไปข้างหน้าสร้างมิติใหม่ให้จังหวัดพิษณุโลกให้ได้ครับ
อืมผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ถามมาตรงๆในพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอย่างนี้นะหรือแม้แต่ในพื้นที่อีสานเนี่ยก็เป็นประเด็นคำถามที่ค้างคาใจผู้คนและคนก็อยากอยากจะได้คำตอบอยู่แม้แต่ว่าที่ผู้สมัครเองก็อยากจะได้คำตอบหรืออยากได้คำอธิบายอยู่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ดีหัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคหรือแม้แต่คุณชวนหลีกภัย ซึ่งก็ยังเป็นผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ยังยังขายได้ไหมในในความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่พิษณุโลกใกล้เคียง ยังยังเป็นที่ยอมรับยังสามารถที่จะชูเป็นจุดขายได้ไหม
ลักษณะของของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
เรามีระบบความเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ในพรรคเพราะฉะนั้นการที่ใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันมาจากกระบวนการที่ที่แข่งขันอย่างถูกต้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าคนที่เป็นประชาธิปัตย์และคนทั่วไปเนี่ยมองเห็นตรงนี้เราจะเข้าใจว่ามันมีวาระที่จะมีการเปลี่ยน
ครับ
เพราะนี่คือรูปแบบของประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าคนนี้มานั่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วจะเป็นไปยาวและคนนั้นจะชี้ได้ว่าใครควรจะเป็นผมจึงมองว่าประเด็นว่าขายได้หรือขายไม่ได้ผมยังค่อนข้างจะมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจและยังสามารถที่จะเป็นสินค้าที่วางอยู่บนเชลฟ์ที่คนจะมองอยู่ครับ
อืม อืม ครับ
ปิดท้ายสั้นๆค่ะใกล้เปิดฉากแล้วนะคะสำหรับการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกวันพรุ่งนี้นะสิบหกพฤศจิกายนหลายหน่วยงานเขาก็เตรียมความพร้อมกันแล้วเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเองก็เรียกประชุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมซักซ้อมต่างๆนะคะขณะที่พลเอกประวิตรเองก็ได้มีการเน้นย้ำว่าให้ทุกหน่วยงานนั้นติดตามสถานการณ์ ให้ใกล้ชิดด้วยส่วนตำรวจค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจัดกำลังวางไว้กว่า
ครับ
สามหมื่นห้าพัน นายนะคะเพื่อป้องกันตัวผู้นำตลอดจนสถานที่พักที่ประชุมที่จัดงานเลี้ยงรับรองแล้วก็เส้นทางทุกสายที่มีขบวนรถผู้นำมาผ่านกรุงเทพมหานครเองค่ะผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เองเขาบอกว่าตอนนี้มีสามกลุ่มนะคะอย่างน้อยที่แจ้งจะใช้พื้นที่ชุมนุมในส่วนของกรุงเทพมหานครก็คือกลุ่มของคุณไผ่ดาวดินกลุ่มทะลุฟ้าแล้วก็กลุ่มราษฎรนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ได้มีการเตรียมพื้นที่แล้วผู้ว่าชัชชาติยอมรับว่าก็มีความห่วงใยเหมือนกันและก็ขอร้องว่าอย่าเคลื่อนขบวนนะให้อยู่ในที่พื้นที่ที่กำหนดไว้ให้อยู่ในกรอบที่กำหนดแล้วก็ประสานตำรวจให้มาดูแลความเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ